มันจะวิ่งลงน้ำอย่างเดียวเลย เส้นทางศึกษาธรรมชาติ บึงบอระเพ็ดนะครับ จุดกางเต็นท์อยู่ฝั่งโน้น นี่เป็นอุทยาน นกน้ำบึงบอระเพ็ด บอกมีจระเข้เดิน ไม่รู้มันเดินอยู่สายไหน น้ำ ตรงนี้ไม่ให้เข้า เป็นเขตห่วงห้าม เดี๋ยวไปดูจุดกางเต็นท์โอ้โน่นเขากางเต็นท์อยู่โน่น สะพานมีสะพานเดิน เดินไปเดินสะพาน ลุยโน่นดีกว่า นี่จุดกางเต็นท์เขาอยู่แถบนี้ จระเข้ขึ้นมาบนนี้แล้วมั้ง โน่นสะพาน เดินลงถึงโน่นเลย ทำค่อมบึงแล้ว เดี๋ยวไปดูจุดกางเต็นท์กัน วันนี้รถเชฟ มาที่อุทยานนกน้ำบึงบอระเพ็ดแล้วนะครับ ก็บอกปกติจะเห็นไอ้เข้มันขึ้นมา แต่ตอนนี้มันไม่ขึ้นมาครับเพราะว่าเขาจึงบอกว่าอาจจะเป็นช่วงเย็นๆก็มาขึ้นเดินมาบนนี้บ้างบางที บริเวณกลางเต็นท์กว้างครับ สามารถกางเต็นท์ ได้ รอบๆ แต่ยังไม่รู้มองไม่เห็นห้องน้ำ โอ้ห้องน้ำนี่มั้งห้องน้ำ สะพาน เดินไปก็ร้อน แดดกำลังร้อนเลย พวกไปพายเรือไม่กลัวไอ้เข้ ไอ้เข้ไอ้เข้อยู่ในนี้นะครับเนี่ย เข้าไปตุ่มตีตุ่มห้า กำลังเล่นเรืออยู่โอ้ย เสี่ยงเสี่ยง หน้านี่เป็นสะพาน เดินเข้าไปในบึง ชมวิว จะเดินไกลหน่อย ไม่ให้นำจักรยานขึ้นบนสะพาน ไม่ให้เอารถขึ้นไป นกพิราบ ขอดูนกน้ำมันที่โน่น มีแต่นกกระยาง นกกระยาง คงจะเย็นๆนะนะจะ มี เห็นแล้วเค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 เอ้ยอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง ลูกไอ้เค มันจะวิ่งลงน้ำอย่างเดียวเลย นี่คือ บริเวณที่จะกางเต็นท์หรือจอดรถ มันนอนที่นี่นะครับริม บึงบรเพชร ในบึงนี่มีจระเข้นะครับ เมื่อกี้เดินไป ฝั่งด้านโน้นนะครับ เห็นลูกจระเข้ขนาดขานะวิ่งโอ้โหถ่าย ไม่รู้ว่าติดทันหรือเปล่า บริเวณนี้คือจุดกางเต็นท์ได้หมดนะครับ ก็มีสำนักงานอยู่ตรงด้านหน้า ห้องน้ำอยู่ใกล้ๆนี่เองนะ ห้องน้ำก็ใช้ได้ ตอนนี้เป็นทางเข้า ก็ เต็นท์นี่มานอนสามคืนแล้วเนี่ย บอกมานอนนี่สบายบอกกลางคืนก็ไม่ค่อยร้อนเขาว่างั้น อยู่อยุธยาเนี่ยไม่มานอนเล่นพักผ่อน มันจะวิ่งลงน้ำอย่างเดียวเลย